For your eyes only, darling.
You really do have a magnificent abdomen.
My God, what's Bond doing?
The mission is over, Commander.
Hmm?
สำหรับตอนที่ 3 กับการย้อนรอยหนังเจมส์บอนด์ของ Doc หนังของเรา ต้องบอกว่านี่เป็นยุคของโรเจอร์ มัวร์โดยแท้ ถึงแม้ว่าในหนังภาค Live and Let Die จะไม่โด่งดังเท่ากับเจมส์บอนด์ในยุคของชอนคอนเนอรี่ แต่ก็ได้วางรากฐานที่ดีให้กับโรเจอร์ มัวร์ในบทเจมส์บอนด์ซึ่งหลังจากนั้นโรเจอร์ มัวร์ก็ได้ต่อยอดความสำเร็จกับหนังเจมส์บอนด์ภาคใหม่ The Man with the Golden Gun ที่ออกฉายในปี 1974
The target is the highest priced killer in the world. He plays a deadly game, and the stakes are sky high.
The Man with the Golden Gun เริ่มต้นขึ้นเมื่อ MI6 ได้รับคำขู่จากสการามังกาซึ่งเป็นมือปืนรับจ้างระดับโลก ฉายาเพชฌฆาตปืนทอง อดีต KGB ที่ผันตัวเองมาเป็นมือปืนรับจ้าง โดยรับค่าแรง 1 ล้านเหรียญต่อการสังหารหนึ่งครั้ง โดยมีอาวุธคู่ใจเป็นปืนและกระสุนที่ทำด้วยทองคำ แม้ว่าเจมส์บอนด์จะตกเป็นเป้าหมายของการลอบสังหารครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อแต่เพียงฝ่ายเดียว เขาจึงออกตามล่าสการามังกา โดยมีเบาะแสเป็นกระสุนทองคำที่สการามังกาสังหารสายลับ 002 เบาะแสต่างๆนำเจมส์บอนด์สู่ประเทศไทย ซึ่งสการามังกานั้นได้รับการว่าจ้างจากนักธุรกิจชาวจีน ให้สังหารนักวิทยาศาสตร์ และขโมยอุปกรณ์ไฮเทคที่ชื่อว่าโซเล็กอุปกรณ์พิเศษที่จะพัฒนาระบบการสร้างกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ภารกิจครั้งนี้ของเจมส์บอนด์นอกจากตามล่าสการามังกาแล้ว เจมส์บอนด์ยังต้องตามหาโซเล็กที่โดนขโมยไปอีกด้วย ก่อนที่มันจะตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว ซึ่งท้ายที่สุดการตามล่าของเจมส์บอนด์นำไปสู่การดวลปืนระหว่างสองสุดยอดนักฆ่า เพื่อตัดสินว่าใครคือมือปืนที่เก่งที่สุดในโลก
Are you ready, Monsieur Scaramanga?
Ready.
Are you ready, Monsieur Bond?
Ready.
The Man with the Golden Gun นำเสนอการตามล่าสการามังกาของเจมส์บอนด์มีความสูสีกันมาก ซึ่งอาจมองได้ว่าจริงๆแล้วสการามังกานั้นเหนือกว่าเจมส์บอนด์อยู่เล็กน้อยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ตัวหนังพยายามวิเคราะห์ความเป็นมือสังหารของเจมส์บอนด์โดยการเปรียบเทียบความเหมือนระหว่างตัวเจมส์บอนด์กับซาลามังกาอีกด้วย
You get as much fulfillment out of killing as I do, so why don't you admit it?
I admit killing you would be a pleasure.
You should have done that when you first saw me. But then, of course, the English don't consider it sporting to kill in cold blood, do they?
แม้เนื้อเรื่องหลักของหนังเรื่องนี้จะเน้นไปที่การตามล่าสการามังกาของเจมส์บอนด์แต่ก็สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นในยุคนั้น ในหนังเรื่องนี้มีการนำเสนอศิลปะการต่อสู้แบบตะวันออก เรื่องราวเหล่านี้ถูกเพิ่มเข้าไปในบทเพราะกระแสความนิยมของหนังกังฟูที่กำลังเฟื่องฟูในยุคนั้น คริสโตเฟอร์ลีซึ่งรับบทเป็นฟรานซิสโก สการามังกา มีความเกี่ยวข้องเป็นญาติกับเอียนเฟลมมิ่งผู้เขียนนิยายเจมส์บอนด์ 007 ซึ่งเอียนเฟลมมิ่งนั้นเคยอยากให้คริสโตเฟอร์ลีมารับบทเป็นตัวร้ายในหนังภาค Dr. No
To us, Mr. Bond, we are the best.
อีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงในหนังเรื่องนี้ก็คืองาน production design งานออกแบบศูนย์บัญชาการลับของ MI6 ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากงานศิลปะแบบเยอรมันเอ็กเพรสชันนิสต์ในหนังเรื่อง The Cabinet of Dr. Caligari
Oh, it certainly gives you a new slant.
What with the Chinese on one side and the American fleet on the other, down here's the only place in Hong Kong you can't be bugged.
The Man with the Golden Gun ใช้ประเทศไทยเป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำ ซึ่งในฉากไล่ล่าสำคัญฉากหนึ่ง เราได้เห็นเจมส์บอนด์ไล่ล่าผู้ร้ายผ่านสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงเทพ
เอาละครับ ผมจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีฉากไล่ล่าด้วยเรือหางยาวอีกด้วย
เร็วเข้าเร็วเข้า
The Man with the Golden Gun ยังมีการถ่ายทำที่จังหวัดพังงาและภูเก็ต ซึ่งโดนนำเสนอให้เป็นฐานลับของสกาลามังกา และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวของไทยโด่งดังไปทั่วโลก จนโลเคชั่นถ่ายทำหนังเรื่องนี้ในอ่าวพังงาได้ชื่อเล่นว่าหมู่เกาะเจมส์บอนด์ นับได้ว่า The Man with the Golden Gun สร้างรากฐานความนิยมให้กับตัวโรเจอร์ มัวร์ในฐานะเจมส์บอนด์ได้ดีขึ้น และกลับมารับบทเจมส์บอนด์อีกครั้ง ในเจมส์บอนด์ตอนที่มีชื่อว่า The Spy Who Loved Me ซึ่งออกฉายในปี 1977
It's the biggest. It's the best. It's Bond. And beyond.
เรื่องราวของ The Spy Who Loved Me เริ่มต้นขึ้นเมื่อเรือดำน้ำของอังกฤษและรัสเซียหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ รัฐบาลอังกฤษจึงเรียกตัวเจมส์บอนด์ให้มาทำคดีนี้ ส่วนทางรัสเซีย ได้ส่งสุดยอดสายลับสาวแสนสวย ที่มีรหัสว่า Triple X มาไขคดีนี้เช่นกัน ทำให้เจมส์บอนด์และ Triple X ต่างแข่งกัน สืบหาความจริงของคดีนี้ แม้จะไม่ได้อยู่ในฐานะศัตรูที่ชัดเจน แต่ก็ไม่มีใครยอมใครในเกมสายลับครั้งนี้
What an unexpected pleasure. Welcome to the Majava Club. Buy you a drink, Major Amasova, or may I call you Triple X?
So you know who I am.
ต่อมาเอ็มและหัวหน้า KGB ตัดสินใจร่วมงานกันทำให้เจมส์บอนด์และ Triple X ต้องทำงานร่วมกันในการตามหาผู้อยู่เบื้องหลังแผนร้ายครั้งนี้ และในที่สุดทั้งสองก็ค้นพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังแผนร้ายครั้งนี้ ก็คือคาร์ล สตอมเบิร์ก มหาเศรษฐีนักชีววิทยาที่หลงไหลโลกใต้มหาสมุทรโดยมีความเชื่อว่าทำไมมนุษย์เราถึงอยากจะพิชิตอวกาศ ในเมื่อขณะที่ 7 ใน 10 ส่วนของโลกเป็นพื้นที่ใต้มหาสมุทรที่ยังสำรวจไม่ทั่วถึง โดยแผนร้ายของสตอมเบิร์กนั้น จะใช้นิวเคลียร์ที่เขาขโมยมาจากเรือดำน้ำของทั้งอเมริกาและรัสเซียทำลายล้างโลกที่เขาเชื่อว่าเต็มไปด้วยความโสมม และจะสร้างโลกใหม่เป็นนครใต้ทะเล ซึ่งแน่นอนว่าเจมส์บอนด์และสายลับ Triple X ต้องเข้าไปขัดขวางแผนร้ายครั้งนี้ของสตอมเบิร์กให้ได้
Farewell, Mr. Bond. That word has, I must admit, a welcome ring of permanency about it.
ระหว่างปฏิบัติภารกิจนั้น เจมส์บอนด์และสายลับ Triple X ได้มีความสนิทสนมกันมากขึ้น จนเรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และเกิดเป็นความรักระหว่างสายลับของสองชาติที่เป็นคู่อริกัน แต่เมื่อสายลับ Triple X สืบทราบว่าเจมส์บอนด์นั้นเป็นคนที่ฆ่าคนรักเก่าของเธอ ภารกิจครั้งนี้จึงมีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น
When this mission is over, I will kill you.
หนังภาคนี้ยังแนะนำให้เราได้รู้จักตัวร้ายสุดคลาสสิกที่ชื่อว่าจอ นักฆ่าจอมพลังที่มีฟันเหล็กเป็นอาวุธอันร้ายกาจกัดขาดได้แม้กระทั่งโซ่เหล็กกล้า ผู้กำกับของหนังภาคนี้พยายามปรับบุคลิกของเจมส์บอนด์ให้เหมือนกับต้นฉบับในหนังสือมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้โรเจอร์ มัวร์พยายามที่จะเดินตามรอยชอนคอนเนอรี่มากเกินไป โดยปรับบุคลิกของเจมส์บอนด์ให้เป็นคนที่สนุกสนานขี้เล่น และมีความตลกมากขึ้น
All those feathers and he still can't fly.
สตีเวน สปิลเบิร์กได้รับการพิจารณาให้มากำกับ The Spy Who Loved Me แต่ด้วยตารางงานที่ไม่ลงตัว เพราะกำลังพัวพันกับการสร้างหนังเรื่องจอทำให้พลาดงานนี้ไป ซึ่งตัวสปีลเบิร์กเองนั้นมีความสนใจอยากทำหนังเจมส์บอนด์มาก และได้นำเรื่องนี้ปรึกษากับเพื่อนสนิทอย่างจอร์จลูคัส แต่จอร์จลูคัสเสนอว่าเขามีเรื่องอื่นที่สปีลเบิร์กน่าจะสนใจกำกับมากกว่า หนังเรื่องนั้นก็คืออินเดียนาโจนนั่นเอง แต่ความหลงใหลในหนังเจมส์บอนด์ของสปีลเบิร์กเป็นส่วนหนึ่งที่เขาตัดสินใจเสนอบทพ่อของอินเดียนาโจนให้กับชอนคอนเนอรี่ โดยกล่าวว่าไม่มีใครเหมาะที่จะเป็นพ่อของอินเดียนาโจนได้ดีกว่าเจมส์บอนด์ 007 นั่นเอง นอกจากนั้นฉากเปิดเรื่องของอินเดียนาโจนภาค Temple of Doom เห็นได้ชัดเจนว่าได้รับแรงบันดาลใจจากหนังชุดเจมส์บอนด์นั่นเอง
You never told me you spoke my language, Dr. Jones.
Only on special occasions.
นอกจากนั้นในหนังภาคนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นที่จดจำของแฟนหนังเจมส์บอนด์ก็คือรถที่สามารถแปลงเป็นเรือดำน้ำได้ ซึ่งมีฉายาว่า Wet Nellie เพื่อเป็นการอ้างถึง Little Nellie เฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กที่เจมส์บอนด์เคยใช้ในหนังภาค You Only Live Twice
Can you swim?
ใน end credit ของ The Spy Who Loved Me ระบุไว้ว่าหนังเจมส์บอนด์ตอนต่อไปคือ For Your Eyes Only แต่ด้วยความสำเร็จของหนังอย่าง Star Wars A New Hope ที่ออกฉายในปี 1977 ทำให้ทางโปรดิวเซอร์ตัดสินใจเลือก Moonraker มาสร้างเป็นตอนต่อไป ด้วยเหตุผลที่ว่า Moonraker มีเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศ ซึ่งกำลังเป็นกระแสนิยมของยุคนั้น และออกฉายในปี 1979
From the most exotic locations on Earth, Moonraker will transport you to another world, to the most spectacular adventure in space. Moonraker. It's out of this world.
Moonraker เป็นภาพยนตร์เจมส์บอนด์ตอนที่ 11 เล่าเรื่องการหายสาบสูญไปของกระสวยอวกาศสัญชาติอเมริกันที่ชื่อว่า Moonraker ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลอังกฤษทำให้รัฐบาลอังกฤษส่งเจมส์บอนด์ 007 เข้าไปสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระสวยอวกาศลำนี้ การสืบสวนของเจมส์บอนด์ในครั้งนี้ พุ่งเป้าไปที่ฮิวโก้เดรกมหาเศรษฐี ผู้สนใจพิชิตอวกาศ เจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นผู้ออกแบบสร้าง Moonraker นั่นเอง ภารกิจครั้งนี้เจมส์บอนด์ต้องร่วมงานกับดร.ฮอลลี่กูดเฮด CIA สาวแสนสวย ที่ปลอมตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์เข้าไปทำงานอยู่ในบริษัทของฮิวโก้เดรก
Standard CIA equipment. And the CIA placed you with Drax, correct?
Very astute of you, James.
Oh, not really. I have friends in low places.
Could this possibly be the moment for us to pool our resources?
ซึ่งในที่สุดเจมส์บอนด์ก็ได้สืบทราบถึงแผนร้ายของฮิวโก้เดรกซึ่งวางแผนใช้กระสวยอวกาศที่ขโมยมา เดินทางสู่สถานีอวกาศลับ พร้อมด้วยมนุษย์ที่ถูกคัดเลือก เพื่อสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในอนาคต นอกจากนั้นเขายังได้พัฒนาก๊าซพิษที่มีฤทธิ์ร้ายแรง ส่งผลต่อมนุษย์ แต่ไม่ทำร้ายสัตว์และพืช ซึ่งสกัดจากดอกกล้วยไม้ป่าหายาก โดยเขาจะใช้ก๊าซพิษชนิดนี้ทำลายล้างโลกฆ่ามนุษย์ให้หมด และสร้างโลกใหม่ เพื่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ เป็นยูโทเปียในอุดมคตินั่นเอง เพื่อยับยั้งแผนร้ายครั้งนี้ เจมส์บอนด์ต้องเดินทางสู่อวกาศ และทำลายแผนร้ายครั้งนี้ให้ได้
Your dream, whatever sort of nightmare it is, hasn't a chance, Drax.
You think not? We shall see.
หนังภาคนี้ใช้ทุนสร้างสูงถึง 30 ล้านเหรียญ มากกว่าทุนสร้างของหนังเจมส์บอนด์ 8 ภาคแรกรวมกัน เพื่อเนรมิตฉากต่อสู้กลางอวกาศที่น่าตื่นเต้น ถึงแม้ว่า Moonraker จะเป็นหนังที่สร้างตามกระแสความโด่งดังของหนังอวกาศอย่าง Star Wars และมีความเป็นไซไฟสูงมาก แต่ผู้อำนวยการสร้างกล่าวว่า หนังเรื่องนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เน้นไปที่ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ โดยได้จ้างนักวิทยาศาสตร์ 2 คนจากนาซามาเป็นที่ปรึกษาของหนังเรื่องนี้อีกด้วย ในหนังภาคนี้เรายังได้เห็นการกลับมาของมือสังหารฟันเหล็กที่ชื่อว่าจอ ซึ่งเป็นตัวร้ายเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่ได้โลดเล่นในหนังเจมส์บอนด์มากกว่า 1 ภาค
Do you know him?
Not socially. His name's Jaws. He kills people.
Moonraker ถือเป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เบอร์นาร์ดลี นักแสดงที่รับบทเอ็มมาตั้งแต่หนังเจมส์บอนด์ภาคแรก ซึ่งเขาได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งในช่วงที่ถ่ายทำหนังภาคใหม่ ในชื่อตอนว่า For Your Eyes Only ซึ่งได้ปรับบทให้ตัวละครของเอ็มอยู่ระหว่างการพักร้อน
Explosive. Exclusive.
Oh, by the way, we haven't been properly introduced, Melina. My name is Bond. James Bond.
เรื่องราวของ For Your Eyes Only เริ่มขึ้นเมื่อเรือสอดแนมของอังกฤษ โดนโจมตีและจมลงในน่านน้ำอัลเบเนียน ซึ่งเรือลำนี้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ATEX เครื่องมือที่สามารถควบคุมขีปนาวุธได้จากระยะไกล และสามารถเชื่อมต่อกับเรือดำน้ำได้ทุกลำ ทำให้รัฐบาลอังกฤษต้องหาทางเก็บกู้อุปกรณ์ชิ้นนี้ ก่อนที่จะตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าเรือสอดแนมลำนี้ทำภารกิจลับอยู่ รัฐบาลอังกฤษจึงไม่สามารถเข้าไปเก็บกู้ได้โดยตรง และได้ว่าจ้างนักโบราณคดีใต้น้ำให้มาช่วยทำภารกิจนี้แทน
Welcome home, Melina, my darling.
Your call from Athens was such a pleasant surprise.
I was lucky to find you. You left Crete so suddenly.
Yes, I wanted to come back here and start work on the temple again.
ขณะที่กำลังตามหาอุปกรณ์ชิ้นนี้ นักโบราณคดีใต้น้ำก็โดนลอบสังหาร MI6 จึงให้เจมส์บอนด์มาทำคดีนี้ และสืบหาให้ได้ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแผนการฆาตกรรมครั้งนี้ และตามหา ATEX กลับมาให้ได้ก่อนที่จะตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี การตามล่าผู้อยู่เบื้องหลังแผนร้ายครั้งนี้ทำให้เจมส์บอนด์ได้พบกับมารีนาลูกสาวของนักโบราณคดีใต้น้ำที่โดนลอบสังหาร ซึ่งมาเลนานั้นก็กำลังออกตามล่าฆาตกรคนที่ฆ่าพ่อแม่เธอเหมือนกัน งานนี้เจมส์บอนด์จึงต้องร่วมมือกับมาเลนาเพื่อตามหาผู้ร้ายตัวจริง และแก้แค้นให้กับมารีนาอีกด้วย
The Chinese have a saying. Before setting out on revenge, you first dig two graves.
I don't expect you to understand. You're English.
การสืบสวนครั้งนี้ได้นำพาเจมส์บอนด์เข้าไปพัวพันกับขบวนการค้าของเถื่อน และมาเฟียใต้ดินของกรีก ซึ่งถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรข้ามชาติทำให้ภารกิจครั้งนี้ของเจมส์บอนด์มีความยุ่งยากมากขึ้น จริงๆแล้วหนังภาคนี้มีการวางแผนที่จะให้นักแสดงคนใหม่มารับบทเจมส์บอนด์โดยในฉากเปิดเรื่องได้เขียนให้ character ของเจมส์บอนด์นั้น เดินทางไปเยี่ยมหลุมศพของภรรยาที่โดนลอบสังหาร เพื่อให้เป็นจุดเชื่อมต่อของเนื้อเรื่อง และถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนักแสดง แต่ฉากนี้ก็ยังอยู่ในหนัง นอกจากนั้นในฉากเปิดเรื่องยังมีการใช้ตัวละครที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับมิสเตอร์โบเฟลแต่ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อ หรือแม้แต่เห็นใบหน้าของเขา ซึ่งจริงๆแล้ว ฉากนี้ถือเป็นการส่งสารเย้ยหยันจากโปรดิวเซอร์อาเบิร์ต อาร์บอคเคอรีถึงคู่กรณีที่กำลังมีข้อพิพาททางกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์ตัวละคร โดยให้ตัวละครที่เหมือนโบเฟลตัวนี้โดนเจมส์บอนด์กำจัดไปโดยรวดเร็ว เป็นการบอกใบ้คู่กรณีว่าหนังเจมส์บอนด์สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องมีตัวละครโบเฟลหรือองค์การสเปกเตอร์นั่นเอง
Mr. Bond! Put me down! Oh, you want to get off? Mr. Bond!
ผ่านไปแล้ว 12 ตอนนะครับ กับการย้อนรอยหนังเจมส์บอนด์ของ Doc หนัง ถือว่ามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ กับหนังที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 58 ปี แต่ความน่าสนใจของหนังชุดเจมส์บอนด์ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน ติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ search หาเราง่ายๆ พิมพ์คำว่า Doc หนัง ทั้งใน Facebook และใน YouTube ยังไงก็เจอคลิปของเราแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ